สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Real Brief กับผมธนงขันทองครับ หุ้นของบริษัทฮุนไดขึ้น 20%นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่มีรายงานว่า Hyundai Motors นะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ของเกาหลีกำลังอยู่ในช่วงการเจรจาที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าร่วมกับบริษัท Apple นะครับผู้เป็นเจ้าของ iPhone นะครับทาง Hyundai แจ้งว่าทราบดีนะครับว่า Apple กำลังมีการเจรจานะครับกับผู้ที่ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการผลิตรถยนต์หลายเจ้านะครับเพื่อที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งจะเป็นการ diversify หรือว่ากระจายธุรกิจของบริษัท Apple นะครับในขณะเดียวกันไป่ตู้นะครับบริษัท Search Engine นะครับที่ใหญ่ที่สุดของจีนนะครับก็มีความสนใจนะครับที่จะเข้าไปสู่ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับโดยมีการเจรจากันกับ Geely นะครับซึ่งเป็นบริษัท ผู้ผลิตรถยนต์และก็เป็นเจ้าของแบรนด์ ของทางด้าน สวีเดนนะครับหรือว่า Volvo นะครับโดยทาง Geely จะเชี่ยวชาญในการผลิตรถยนต์ส่วนไป่ตู้นะครับจะ supply เรื่องเกี่ยวกับ AI หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้ประกอบในการผลิตรถยนต์แทนนะครับตอนนี้เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังมาแรงนะครับไปดูหุ้นของ Tesla นะครับเป็นตัวอย่างปีที่ผ่านมานะครับขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่านักลงทุนมองว่าในอนาคตนะครับ Tesla ไม่เป็นเพียงผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่เท่านั้นแต่ว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์กองทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไว้ยัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ